สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกับครูแบมแบมในรายวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ เราไปรู้กันก่อนดีกว่าว่าวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอะไร แล้วเมื่อนะคะเราเรียนเสร็จแล้วเราจะได้อะไรกลับไปบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับห้องเรียนภาษาไทย และเราจะมาเรียนกันเรื่อง การอ่านจับใจความระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นั่นเอง จุดประสงค์การเรียนรู้ที่เราจะได้ในวันนี้นะคะ 1. นักเรียนสามารถบอกหลักการอ่านจับใจความสำคัญได้ และ 2. นักเรียนสามารถอ่านจับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้นั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้จุดประสงค์การเรียนรู้แล้ว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าว่า เนื้อหาของการอ่านจับใจความเนี่ยมีอะไรบ้าง นักเรียนพร้อมกันแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของการอ่านจับใจความสำคัญกันก่อนดีกว่าค่ะ การอ่านจับใจความสำคัญนะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงการอ่านเพื่อค้นหาสาระของเรื่องที่ผู้เขียนต้องการสื่อ โดยในย่อหน้าจะมีใจความสำคัญเพียงใจความเดียว หรืออย่างมากไม่เกิน 2 ประโยค นอกจากนั้นเป็นพลความหรือส่วนที่ขยายใจความสำคัญให้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นความหมายของประโยคใจความสำคัญหรือประโยคหลักนั่นเอง ประโยคที่สรุปความคิดของผู้เขียน ประโยคจะอยู่ส่วนใดของย่อหน้าก็ได้ บางย่อหน้าอาจจะไม่มีประโยคใจความสำคัญก็ได้ค่ะ ผู้เขียนต้องเป็นผู้สรุปใจความสำคัญนั้นออกมาเอง และต่อไปนะคะเด็กๆ เป็นประโยคใจความรอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพลความค่ะ เป็นประโยคที่ขยายความของประโยคใจความสำคัญนั่นเอง ช่วยทำให้ใจความสำคัญเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลักการจับใจความสำคัญกันดีกว่าค่ะว่า เขามีหลักการจับใจความอย่างไรบ้าง ข้อที่ 1 ตั้งใจมุ่งมั่นในการอ่านให้ชัดเจน 2. อ่านเรื่องราวคร่าวๆ พอเข้าใจและเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า 3. เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามว่า เรื่องที่อ่านมีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม และอย่างไรค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อที่ 4 นำสิ่งที่สรุปมาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ ด้วยภาษาของตนเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราจะมารู้วิธีการจับใจความสำคัญกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง 1. พิจารณาทีละย่อหน้า หาประโยคใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า 2. ตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออก เช่น ตัวเลข 3. สรุปใจความสำคัญด้วยสำนวนและภาษาของตนเองค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดในวันนี้นะคะ ที่เราจะเรียนก็คือ การอ่านจับใจความสำคัญในย่อหน้านั่นเอง เรานะคะต้องรู้ว่าสาระหลักอยู่ในตำแหน่งต่างๆของย่อหน้าเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ ข้อที่1นะคะ ประโยคใจความสำคัญอยู่ต้นย่อหน้า ครูนะคะได้ยกตัวอย่างมาให้กับนักเรียนนะคะ ได้เห็นภาพเลยว่าประโยคใจความสำคัญที่อยู่ต้นย่อหน้าเนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งให้พลังงานความร้อนและแสงสว่าง ความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้โลกอบอุ่น แสงจากดวงอาทิตย์ทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆ นักเรียนเห็นไหมคะว่า ต้นย่อหน้าเนี่ยจะมีใจความสำคัญก็คือ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งให้พลังงานความร้อนและแสงสว่างนั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะ ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนกลางของย่อหน้า ตัวอย่าง โดยทั่วไปผักที่ขายตามท้องตลาดส่วนใหญ่ เกษตรกรมักจะใช้สารกำจัดศัตรูพืช หากไม่มีความรอบคอบในการใช้ จะทำให้เกิดสารตกค้าง ทำให้มีปัญหาสุขภาพ ฉะนั้นเมื่อซื้อผักไปรับประทาน จึงควรล้างผักด้วยน้ำหลายๆ ครั้ง เพราะจะช่วยกำจัดสารตกค้างไปได้บ้าง บางคนอาจแช่ผักโดยใช้น้ำผสมโซเดียมไบคาร์บอเนตก็ได้ แต่อาจทำให้ปริมาณวิตามินลดลง นักเรียนเห็นไหมคะว่า ประโยคใจความสำคัญเนี่ยอยู่ตรงกลางของย่อหน้า หรือว่าตอนกลางของย่อหน้านั่นเอง ก็คือ ฉะนั้นเมื่อซื้อผักไปรับประทานจึงควรล้างผักด้วยน้ำหลายๆ ครั้ง ข้อที่ 3 ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้า ตัวอย่างเช่น เป็นที่ทราบกันดีว่า ปลาวาฬเป็นสัตว์ช่างคุยและยังเป็นนักร้อง แต่บัดนี้ไทยรัฐเพิ่มเติมว่า การส่งเสียงร้องเพลงหรือคุยกันของปลาวาฬมิได้การสื่อสารของปลาวาฬแบบปกติธรรมดา แต่เป็นการเตือนภัยและบอกสภาพแวดล้อมรอบตัวของปลาวาฬ ปลาวาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นชนิดแรกที่มีระบบเรดาร์เสียงนำ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ประโยคใจความสำคัญเนี่ยอยู่ตอนท้ายของย่อหน้าเลย ก็คือ ปลาวาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นสัตว์ชนิดแรกที่มีระบบเรดาร์เสียงนำ ข้อที่ 4 นะคะ ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้า ตัวอย่างเช่น การรักษาศีลเพื่อบังคับตนเองให้มีระเบียบวินัยในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง เช่น เรามาอยู่วัด ม่านนุ่งขาวห่มขาว ไม่ใช่ถือแต่ศีล8ข้อเท่านั้น แต่เราต้องนึกถึงว่าศีลนั้นคือความมีระเบียบ มีวินัย เราเดินอย่างมีระเบียบมีวินัย นั่งอย่างมีระเบียบ กินอย่างมีระเบียบ ทำอะไรก็ทำอย่างมีระเบียบ นั่นเป็นคนที่มีศีล ถ้าเราไม่มีระเบียบ ก็จะไม่มีศีลค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ผู้อ่านสรุปขึ้นเองจากการอ่านทั้งย่อหน้า ตัวอย่างเช่น การเดิน การว่ายน้ำ การฝึกโยคะ การออกกำลังกายด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ตลอดจนการหายใจลึกๆ ล้วนมีส่วนทำให้สุขภาพแข็งแรง ใจความสำคัญนะคะคือ การทำให้สุขภาพแข็งแรงทำได้หลายวิธี เป็นการสรุปใจความสำคัญของผู้อ่านเองค่ะ และแล้วเราก็เดินทางกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะนักเรียน วันนี้นะคะครูได้สอนเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานการอ่านจับใจความสำคัญให้กับนักเรียน นักเรียนได้ทราบความหมาย วิธีการ หลักการ และสาระสำคัญในตำแหน่งต่างๆ ครูนะคะอยากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ทบทวนจากสิ่งที่ครูได้สอนไปนะคะ เพื่อนำมาใช้ในคาบเรียนต่อไป และในคาบเรียนต่อไปนะคะ เราจะมาเจอกันในห้องเรียน และเราจะมาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ อยากให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนให้เยอะๆเลย เพื่อเรานะคะจะนำมาใช้ในกิจกรรมค่ะ และก่อนที่นักเรียนจะไปหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการอ่านจับใจความ ครูมีแบบทดสอบวัดความเข้าใจให้กับนักเรียนทุกคนได้ลงมือปฏิบัติ โดยครูนะคะจะส่งผ่าน Google Form ลงไปในแชทกลุ่มของเรา หรือว่าแชทกลุ่มของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่ครูได้ตั้งไว้ให้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะเข้าไปกรอกข้อมูล แล้วก็ให้นักเรียนนะคะตอบคำถาม 2 ข้อ ตามความเข้าใจของตนเองได้เลยค่ะ และครูยังจะมอบชิ้นงานอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะ ให้กับนักเรียนนำมาส่งในห้องเรียน ก็คือ ครูจะให้นักเรียนนะคะ เลือกบทความหนึ่งเรื่อง ห้ามซ้ำกัน จากนั้นให้นักเรียนอ่าน และนำมาวิเคราะห์ โดยครูนะคะจะส่งใบงานผ่านทางแชทกลุ่มส่วนตัวของเราเช่นเดิม โดยหัวข้อของเรานะคะจะมีทั้งหมด 3 หัวข้อดังนี้ 1. ใจความสำคัญของบทความที่เลือกคืออะไร และ 2. ข้อคิดจากบทความที่เลือกคืออะไร 3. เขียนสรุปบทความใน 2 ประโยค นักเรียนเข้าใจกันหรือเปล่าถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยตรงไหน ให้นักเรียนนะคะ ทักมาถามครูในแชทกลุ่มของเราได้เลย นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวน กลับไปทำในสิ่งที่ครูสั่งแล้วนำมาส่งในชั่วโมงถัดไป ในวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะนักเรียน